กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนและพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระชาแนลพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ออกมานั่งไล่อยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายพี่น้อง ลมเย็นลมหนาวมาแล้วพี่น้อง ลมหนาวมาแล้วเด้อ จั่งใดก็รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อก็สิมีฝนแน่เนาะ ปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้องเนาะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ อากาศก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยๆพี่น้อง อากาศก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะฮะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะฮะ จั่งใดพี่น้องก็รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องนะฮะ ก็สินั่งไล่อยู่หน้าบ้านพี่น้อง นั่งไล่อยู่หน้าบ้านนะคะ ก็สิได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะฮะ อยากเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศไล่นะฮะ มานั่งอยู่หน้าบ้านพี่น้อง อา อากาศดีดีพี่น้อง อากาศดีแฮงนะคะ ก็คือมันเป็นอากาศบริสุทธิ์พี่น้อง เป็นอากาศบริสุทธิ์ก็คือเราบ่ได้เปิดแอร์พี่น้องเนาะ เป็นอาเป็น fresh fresh air นะฮะ พี่พี่น้องๆจ๋า กับนี่ก็จะเป็นต้นไม้นะฮะ ต้นไม้ที่อัน อ่า พรพระเป็นคนปลูกไว้เองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนมัก เป็นคนมักปลูกต้นไม้พี่น้อง อันนี้ก็มอนสเตอร่าเด้อพี่น้องเด้อ มอนสเตอร่านะฮะ อันนี้ก็ปลูกไว้ ปลูกไว้อัน ตอนนี้อันตะกี้งามงามพี่น้อง น้องหมานะคะ น้องหมาเห็นน้องหมากับแทะแทะแทะแบบต้นไม้งามๆแบบโดนน้องหมาโดนอันน้องน้ำใสแทะ อันมุนมุนมีตีแหลกเบิดพี่น้อง เสียดายต้นไม้นะคะ ต้นไม้งามๆถึกแทะเบิดพี่น้อง บ่บ่เหลือนะคะ ตอนนี้ก็เลยเริ่มเริ่มปลูกอีกแล้วพี่น้องนี่ทางด้านนี้นะฮะ ทางด้านนี้ก็เริ่มปลูกต้นไม้อีกแล้วเดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งพี่น้องจ้า นะแพนกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นมอนสเตล่านะพี่พี่จ๋า อันนี้เป็นมอนสเตล่าเด้อ มอนสเตล่านะฮะ ว่าผิดว่าถูกก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมอนสเตล่า อันนี้ก็เพิ่งย้ายมาพี่น้อง ย้ายมาจากอันข้างในพุ่นพี่น้องนะคะ เอามาไว้หน้าบ้านนะคะ เอามาปลูกไว้หน้าบ้านพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นต้นไม้มงคลพี่น้อง เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ อืม มองนั่นนะพี่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวแค่ไหนเบิ่งเนาะ มองนี่ก็สิเป็นอันต้นไม้ที่เขาปลูกไม้พี่น้องจ๋า ต้นไม้ปลูกไม้เด้อนั่นนะฮะ ก็จะมีอันแสงจันทร์นะฮะ แสงจันทร์นะฮะ แล้วกับอันเอียงก็ดาวเอียงก็ดาวประกายบอกเอียงก็กระจำซื้อบ่ได้นะฮะ แล้วก็หลายๆอย่างพี่น้องนะฮะ พรมักปลูกต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยมักปลูกต้นไม้นะฮะ อืม นี่ก็นั่งอยู่หน้าบ้านพี่น้องนั่งอยู่หน้าบ้านนะฮะ นั่งอันอากาศดีพี่น้อง อากาศดีก็เลยออกมานั่งเว้าเนาะ นั่งอันอัดคลิปอยู่หน้าบ้านพี่น้องจ๋า อัดคลิปอยู่หน้าบ้านนะคะ เป็นจั่งใดพี่น้อง พี่น้องเป็นจั่งใดกันแน่น้อแต่ละท้องถิ่นแต่ละบ้าน แต่ละหม้องแต่ละจังหวัดเป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง อากาศอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเด้พี่น้อง อยู่ภาคอีสานเนาะ ภาคอีสานก็เริ่มจะหนาวแล้วเด้พี่น้องนะคะ ก็จะเป็นปลายปลายฝนต้นหนาวพี่น้องจ๋านะคะ กับอากาศดีอากาศดีนะคะจั่งใดก็ฝากอันคลิปนี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากคลิปนี้ไลฟ์นี้แหน่เด้อฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพรพระชาแนลนำแน่นะคะ ส่วนมากพรอันพรเองก็จะเป็นการอันลงคลิปซะมากกว่า ช่วงนี้ก็จะเป็นลงคลิปหมอลำเด้อพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อนะคะ เป็นกะคลิปกระแสอ่าหมอลำพี่น้องนะคะ เป็นอันหมอลำอันมื้อนั้นไปเบิ่งหมอลำอัน Festival นะพี่น้องอ่า Festival นะคะหรือว่า Carnival นะคะอ่าเป็นแบบ ครบรอบหกสิบครบรอบอ่าหกสิบปีอันมหาวิทยาลัยขอนแก่นพี่น้องเพิ่นก็เลยเอาแบบเป็นศูนย์อ่าเป็นวัฒนธรรมหมอลำภาคอีสานพี่น้องร่วมตัวกันนะคะแล้วก็จัดคอนเสิร์ตนะคะยิ่งใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะแล้วก็ในประเทศไทยของเรานะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะบ่มีหม้องใดจัดนะคะมีอยู่จังหวัดขอนแก่นเฮาจังหวัดเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะมื้อคืนนี่ก็มื้อสุดท้ายพี่น้องมื้อคืนนี่มื้อสุดท้ายรู้สึกว่าสิมีนกน้อยนะคะมีนกน้อยมีคำผุนนะคะแล้วก็มีอ่าอ่านกน้อยคำผุนแล้วก็อีสานนครศิลป์แล้วก็คณะหยังอีกคณะหนึ่งพี่น้องเออนกนกพงศกรนะคะวิหกนะคะวิหกนกพงศกรนะคะน้ำวิหกนกพงศกรเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้เข้าไปพี่น้องบ่ได้ไปนะคะบ่ได้ไปเบิ่งพี่น้องพอดีอั่นติดลูกค้านะคะติดลูกค้าอยู่ร้านนะคะก็เลยบ่ได้ออกไปนะคะจั่งใดก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะนั่นล่ะพี่น้องมื้อคืนนี้ก็มีมีหลายคณะอยู่เด้พี่น้องมีหลายคณะอยู่แต่สี่เวทีใหญ่ๆก็คือนกน้อยนะคะนกน้อยอุไรพรนะคะอ่าแล้วก็คำผุนร่วมมิตรนะคะแล้วก็อีสานนครศิลป์แล้วก็น้ำวิหกนกพงศกรเด้อพี่น้องนะคะสี่เวทีใหญ่ๆนะคะแล้วก็จะมีอันศิลปินรับเชิญขึ้นแต่ละคณะเด้อพี่น้องมีศิลปินรับเชิญนะคะขึ้นแต่ละคณะนะคะเออขึ้นแต่ละคณะ <coughs> มื้อคืนนี่ก็มื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องมื้อคืนมื้อสุดท้ายแล้วค่อยไปคืนที่สองนะคะคืนแรกก็สิมีคืนแรกเนาะคืนแรกสิมีระเบียบนะคะระเบียบใจเกินร้อยนะคะแล้วก็มีอันเพชรลำเพลินแล้วก็ขวัญใจแฟนๆนะคะแม่นจักรพันธ์นะคะ แล้วก็บัน แล้วก็ขึ้นร่วมนะคะขึ้นร่วมไผบ่มีเวทีก็ขึ้นร่วมนำอย่างเดียวนะคะ มื้อต่อมาก็สิเป็นปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ รัตนศิลป์อินตาไทยราชแก่นนครบันเทิงศิลป์แล้วก็ศิลปินผู้ไทยพี่น้องนะคะ แล้วก็อัน <coughs> เพิ่นก็สิขึ้นร่วมนะคะเพิ่นสิขึ้นร่วมนะคะ ขึ้นแบบ มีอันคนใดที่ว่าเพิ่นบ่ได้อันไอ้เนาะเพิ่นบ่มีวงเนาะเพิ่นก็สิขึ้นร่วมนำนะคะขึ้นร่วมแต่ละคณะนะคะแล้วแต่ว่าไผสิจับฉลากได้ วงใดนะคะขึ้นวงใดนะคะแก่นนครนี่ก็สิมีสมจิตบ่อทองเนาะ สมัยตะกี้สมจิตบ่อทองเพิ่นก็อยู่กับแก่นนครบันเทิงศิลป์เนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็ออกไปตั้งวงเองนะพี่น้องจ๋าแล้วท่านอ่าแล้วที่นี่เพิ่นกับ เนาะไอ้ตานี่ เพิ่นก็เลยได้ขึ้นกับวงแก่นนครอีกเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากเป็นแรงกำลังแรงใจให้กับแก่นนครบันเทิงศิลป์นำแน่เนาะพี่น้องเนาะ เออเพราะว่าตะกี้เนี่ยแก่นนครกับ ก็โด่งดังเด้พี่น้องโด่งดังอีหลีตะกี้ดัง ดังนะคะ อ่าแดนเซอร์ก็เต้นดีลายเต้นก็งามนะคะว่างามที่สุดในอันหมอลำเลยก็ว่าได้นะคะสมัยตะกี้นี่งามอีหลีดังอีหลีพี่น้องตลกก็ดีหมอลำก็ดีดีทุกอย่างพี่น้องนะคะตะกี้นี่ดังแฮงนะคะ ดังแบบ ดังไล่กันมาตั้งแต่แก่นนครปฐมนะคะระเบียบรัตนศิลป์นะคะ แล้วก็จะมีลุงที่ว่านะคะแล้วก็มีอ่า อันใดอีก มีอันนกน้อยนะคะนกน้อยแล้วก็ แต่แต่สมัยตะกี้พี่น้องโอ้ยสุดยอดนะคะแก่นนครนี่สุดยอดนะคะเพิ่นก็สิลำเรื่องอันเศรษฐีขี้ถี่พี่น้องเศรษฐีขี้ถี่นะคะ สมัยตะกี้เนาะ ภิกษุนารายณ์นะคะภิกษุนารายณ์เศรษฐีขี้ถี่นะคะแล้วก็มีอันเรื่องอันประวัติเมืองโคราชนะคะ นะคะถ้าพี่น้องอยากเบิ่งเด้อกับเข้าไปเบิ่งได้พี่น้องในอัน ใน YouTube เฮานี่ล่ะพี่น้อง search เข้าไปคำว่าแก่นนครบันเทิงศิลป์นะคะสมัยตะกี้เนาะ มีสมจิตบ่อทองนะคะม่วนม่วนพี่น้องจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับอันช่องพรพระ นำแน่เด้อพี่น้องโอเคพี่น้องคลิปนี้ เนาะพ่อสิขออัน ยุติไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจังใดก็เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องพรพระแน่นเด้อพี่น้องโอเคมื้อนี้ก็ครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบาย